เจ็บตา
หืม
เจ็บตา
มาเร็ว
ก็เจ็บ
นี่ไง ดอกอัญชันเต็มเลย นี่เขาเรียกว่าดอกอัญชัน เก็บเลยจ้ะ
เชี่ย
เก็บเลยใส่ตะกร้า นั่นแหละ เยอะเลย นี่ นี่ครับ เห็นนะ เก็บเยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกัน เอาไปต้มใส่น้ำ นี่เก็บให้หมดก่อนครับ ค่อยไปทางนั้น นี่ยังไม่หมดเลย
กลัวตก
ไม่ตก นี่ก็ได้ ดอกนี้ก็ได้
ไม่ตก
พยายาม พยายามหน่อย เออ นี่ก็มี นี่ก็มีครับลูก ไปไหนอะลูก ไม่เก็บ อันนั้นมันเอาไปต้มไม่ได้
จะต้มหมูต้มหมาแม่
หืม
มาทางนี้จ้ะ
หืม
มาดูดิ
ไม่เอา แม่กลัว ทางนี้ดิ
เด็กกลัว
นี่อ่ะ นี่ตรงนี้เต็มเลย นั่นแหละ มีอีกนี่ครับ พ้องครับ อะไรอะลูก
นี่เหนียวออก
อะไร
นี่น้ำออก
น้ำออก นะ ขอดูหน่อย อ๋อ ใช่ มันคือน้ำระบายไง
เดี๋ยวตกแม่ ทำไมดี
ไม่ตกหรอก นั่นแหละ
น้ำบอล
อ่ะ เอาดอกอัญชันใส่ นี่ คน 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 คน
แต่ว่าไม่พูด
ไม่ตกไอ้ที่น้ำยา
ปิดน้ำ ล้างให้ แล้วก็ใส่ในนี้ ใส่ในถ้วยนี้ เอาลูก
ต้นไม้อาบน้ำ
เอามาล้างน้ำให้สะอาดก่อน เราจะเอาไปต้มกัน
ไปอาบน้ำ ต้นไม้อาบน้ำแล้ว ต้นไม้ปลูก ต้นไม้อาบน้ำเสร็จแล้ว ต้นไม้ต้องปลูก อุ้ย
แล้วมันสะอาดยัง
มันยาว อะไร
สีอะไรดอกไม้อะ ดอกไม้สีอะไรครับ
บลู
สวยไหม
คุยแล้วเจ็บอยู่
เนี่ยเอามาทำสีได้นะ ขยำแล้วเป็นสีแล้วมาระบาย
มือ
ไม่ใช่
เลิกเลย ตักใส่ครับ
ไหน
นั่นแหละเปิดเลย
เอาช้อน
นี่อยู่นี่ไงครับ ช้อนตักอยู่นี่
ช้อนจักใหญ่มากเอ้า
เอาเร็ว ตักใส่แก้ว ใส่ทั้งสองแก้วเลย โอ้พอแล้วลูก พอแล้ว
ลูกเขาเหลือเกิน เอ๊ะ
ใส่ในแก้วเลย
โอ้ยกิน
เอาอีก เอาอีก จับไว้ จับไว้
เอ้า
พอแล้ว ไม่กิน ตักใส่แก้วก่อน ใส่แก้วก่อน no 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 ทิ้งไป ทิ้งไป อันนั้นทิ้งไป ใส่อีก ใส่ทั้งสองแก้วเลย ตักไป
โอ้เก็บ
ใส่
โอ้พอแล้วอ้าว
ทิ้งเลย ทิ้งเลย อันนี้มา
อันนี้จะ โอ้
เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม
โอ้อย่าอย่าอย่า โอ้ โอ้ย เออ
No ทิ้งเลย ถ้าตกพื้นแล้วก็ทิ้งไป ทิ้งไป นี่ วางตรงนี้
ละลายแล้ว
ละลายแล้ว
โอ๊ย
ใส่แก้วนี้มั่ง โอเค หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค สีอะไร
สีบลู
สีบลู
บลู
ภาษาไทยอ่ะ สี
สีบลู
ฟ้า
สีฟ้า
มะนาวมาแล้วครับ ใส่แก้วเดียวนะ ใส่แก้วนี้ ใส่ไว้ในนี้เลยครับ บีบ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 เลย
อันนี้
อันเดียว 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 แม่จะให้หนูดู อ่ะ ว่ามันจะแตกต่างกันไหม สีมันจะเปลี่ยนไหม ป้องว่าสีมันจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนได้
เฮ้ย เป็นสีอะไร
ถือว่าเพอ
สีโพโพ สีภาษาไทยว่าอะไร ม่วง
ม่วง
เหมือนทไวไลท์ข้างหลังหนูไหม ทไวไลท์อ่ะ เหมือนนะ
เนี่ย ตอนนี้ต่อไปอะไร
ให้ใส่แค่นี้อันเดียวครับลูก เอาเลย
อ้าว
อ้าว เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม สีเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อ่ะ ลองคนไหม
โอ้โห
ลองคน ลองคนดู โอ้ อุ้ย เปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีอะไร เปลี่ยนเป็นสีอะไร
ไปสีม่วง
สีม่วงไหนเอามาเทียบกันซิมันเปลี่ยนกันจริงๆไหม ดูนะ อุ้ย มันแตกต่างไหมลูก แตกต่างไหม
เหมียน
แตกต่างปะ
อยาก
เหมือนกันปะ
เหมียนอยากกิน
ไม่เหมือนสิ มันต้องไม่เหมือนกัน อันนี้สีอะไร
สีชมพู
อันนี้สีอะไร
บู เดี๋ยวต้องทำ
มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ให้
รู้ไหมว่าทำไมสีมันเปลี่ยน รู้เปล่า
ยู
รู้ว่า
ยู
เพราะว่าหนูบีบมะนาวใส่ลงไปใช่ไหมลูก หนูบีบมะนาวใส่อันนี้ลงไปมันก็เลยเปลี่ยนใช่ไหม ใช่ไหมครับ
พ่ออยากกิน
อ่ะลองชิมแม่ให้ชิม ให้ลองชิม ลองชิมดู ไม่ร้อนแล้ว ไม่ร้อนแล้ว ให้ลองชิมดู
มะนาว
โอ้ย ค่อยๆค่อยๆ อ่ะ เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
เปียก
อ่ะ ลองใช้ช้อนตักดู อ่ะ อร่อยไหม อ่ะ แล้วลองอันนี้ ลอง
เป็นน้ำเปล่า
<laughs> อันนี้คือน้ำอัญชัน อันนี้คือน้ำอัญชันผสมมะนาว ใช่ไหม รู้ไหมว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนสี รู้เปล่า รู้เปล่า
เดี๋ยว
ไม่รู้ใช่ไหม รู้ว่าอะไร รู้ไหมว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนสีลูก เพราะป้องบีบมะนาวใส่ลงไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวต้องใส่ลงไป
ใช่ไหมครับ
ใช่เราต้องใส่ลงไป
เพราะว่ามะนาวมันเป็นกรดไงลูก พอมะนาวมันเป็นกรดบีบใส่น้ำอัญชันอ่ะ มันก็เลยเปลี่ยนสี มันก็เลยทำให้เปลี่ยนสีได้ รู้ไหมครับ เพราะมะนาวมันเป็นกรดไง อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ อือหือ
แบบนี้
เห็นไหมสีเปลี่ยนไหมลูก สีเปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมะนาวมันเป็นกรดไงครับ พอมะนาวมันเป็นกรดมันก็เลยทำให้สีของน้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วง ใช่ไหม
อ้าวไปไหนไปไหน
ใช่ไหมครับลูก เปลี่ยนเป็นสีม่วงใช่ไหม
ค่ะ
ดูสิ
อยากกินอะไรกัน
งับ
เวป้าบอกอีกแล้ว
ไหนนี่อะ ใส่น้ำแข็งเอาให้ทวดก่อนแล้วกัน
ไปไหน เอ้ย
เร็วเร็วเร็ว ใส่ไว้ใส่ไว้ตักเลยตักเลยหนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสาม โอเคใส่อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งก้อนนี้ก้อนนี้ เออ ไป โอเคยกไปให้ทวด เร็วทวดเพิ่งกวาดบ้านเสร็จ เร็วทวดจะได้ชื่นใจ อ่ะค่อยๆเดินไปนะเดินช้าๆนะ ช้าๆนะ น้ำอัญชัน
น้ำชัน
ทวด
น้ำทานมาแล้ว
อ้าวทวด
น้ำทานมาแล้
อ้าวให้อาปอนก่อนให้อาปอนก่อนก็ได้อ่ะ
ว
อ่ะ น้ำอัญชันมาแล้วอ่ะ ไป ไปนั่นเอาอีกแก้วหนึ่งให้ทวดนั่นเอาอีกแก้วหนึ่งให้ทวด ทวดนะ ให้ทวดนะ บอกทวดน้ำอัญชันมาแล้ว
น้ำตามาแล้วน้ำตามาแล้วน้ำตามาแล้ว
น้ำอัญชัน
น้ำตามาแล้วน้ำตามาแล้ว
นะ
หมดเหรอครับขอบคุณครับ
อัญชัน
น้ำตา
มะนาวน้ำผึ้ง เออ บ้องถามอปอนดิทำไมอัญชันเปลี่ยนสีอปอนรู้ไหม
บอล เสียบอลดูบอล นี่
อปอนทำไมน้ำอัญชันเปลี่ยนสี
บอลดูนี่บอล
รู้ไหมบอกดิว่าเพราะอะไร
เนาะ เขาเป็นสี
เป็นสีอะไร
บอลกิน
เป็นสีอะไร
ไม่สีม่วงสีมะนาว
อ๋อเพราะมะนาวใช่ไหม
ใช่
เพราะมะนาวเป็นอะไรเป็นกรด
สีมงกุฎ
เออเป็นกรดเลยทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนสี
ใช่ค่ะใช่
อืม ใช่ใช่ใช่อย่างเดียวเลยเองอะ ถามอาปอนนี้อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยถาม
อร่อยอร่อยปอย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับปอน
ป้องทำเองใช่ไหม
หนูไม่ได้กิน ตอนนี้ว่าผมไม่ได้